สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ทริปขึ้นเหนือล่องใต้ของเรานะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราแวะพักกันที่เลอเมริเดียนแล้วเนาะ วันนี้เนี่ยเราจะพามาที่น้ำตกแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ไกลจากเลอเมริเดียนเลยนะครับ จะเรียกว่าน้ำตกลับก็ว่าได้
ท่านผู้มีเกียรติครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน ขณะนี้พนักงานต้อนรับกำลังสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ
จะเรียกว่าน้ำตกลับก็ว่าได้นะครับ เพราะคนไม่พลุกพล่านมากครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่รู้จักกันหรือเปล่า แต่ว่าตอนที่เราไปถึงเนี่ยจริงๆน้ำตกเนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนของเราเลยนะครับ แต่ว่า search เจอก่อนที่เราจะได้เดินทางไกลไปทางอีกฝั่งหนึ่งของพังงาพอดีครับ เลยขอแวะเที่ยวสักหน่อยนะครับ การเดินทางของเราเริ่มจากที่เลอเมริเดียนเขาหลักนะครับ ออกตามถนนหลักไปไม่ไกลครับ ป้ายบอกทางข้างๆถนนก็มีอยู่แล้วนะครับ ขับลัดเลาะเข้าไปตามป่ายางอีกสักหน่อยก็ถึงแล้วครับ และสิ่งที่เราเจอก็เซอร์ไพรส์เรามากๆเลยนะครับน้ำตกไหลเป็นลำธารเล็กๆออกมาครับ ดูร่มรื่นแล้วก็สดชื่นร่มเย็นมากเลยนะครับ และผู้คนก็ไม่ค่อยพลุกพล่านครับ เหมือนกับคนไม่ค่อยรู้จักมากเนาะ จะมีแต่คนพื้นที่ที่รู้จักกันเท่านั้นนะครับ วันที่เราไปเนี่ยก็มีแค่ สองสาม กลุ่มเท่านั้นเองนะครับ ด้านในน้ำตกนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเดินไปตามทางได้ง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่าก็เป็นทางเดินธรรมชาตินะ เพราะฉะนั้นก็ระวังลื่นกันด้วยนะครับ ระยะทางตั้งแต่ร้านค้าไปจนถึงน้ำตกนะครับ ก็ไม่ไกลมากนะครับ สักประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรก็ถึงแล้วครับ ด้านในเนี่ยธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากๆครับ วันนั้นเนี่ยเราโชคดีมากๆนะครับ ได้เจอน้องตะภาพน้ำด้วยนะครับ น้องเนี่ยคงมาหาปลากินแถวซอกหินครับ ใครแวะไปที่นั่นก็อย่าไปรบกวนน้องกันแล้วกันนะครับ ข้างๆลำธารเนี่ยมีร้านอาหารไว้บริการ ก็ต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับที่จอดรถที่เราจอดนั้นน่ะเป็นที่ส่วนบุคคลของร้านอาหารเนี่ยแหละครับ เพื่อนๆต้องจ่ายค่าที่จอดรถด้วยนะ แล้วไหนๆก็แวะมาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแวะชิมอาหารของหวานเบาๆหน่อยก็ได้นะครับ หรือว่าใครเนี่ยอาจจะหิวหนักก็ทานของหนักกันได้เลยนะครับ ในร้านก็มีบริการเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเราที่เพิ่งทานอาหารเช้ามานั้นนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าขอเป็นกาแฟสักแก้วกับไอศกรีมสักถ้วยก็พอแล้วนะครับ เพื่อที่จะได้ดื่มด่ำบรรยากาศน้ำไหลในลำธารนะครับ กินอาหารกันท่ามกลางบรรยากาศดีๆแบบนี้กันสักนิดนึงนะครับก็ต้องบอกว่าน้ำตกสายรุ้งนะครับ น้ำตกลับในจังหวัดพังงานี้ ถ้ามีโอกาสได้กลับไปอีกเนี่ย ก็คงได้ไปเยี่ยมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับบรรยากาศที่โคตรชิลขนาดนี้นะครับ ไม่แวะไปคงไม่ได้อีกแล้วล่ะครับ เพื่อนๆล่ะครับ ช่วงนี้แวะเที่ยวกันที่ไหนกันบ้างครับ ก็หวังว่าเหตุการณ์ต่างๆจะเริ่มคลี่คลายไปอย่างรวดเร็วนะครับ เราจะได้กลับมาเที่ยวกันอย่างเต็มที่อีกสักครั้งครับ วันนี้ AfterTaste After trip ครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ